สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดยื้อลดน้ำหนักเพื่อความรัก สาววัย สิบห้า ลดน้ำหนักเอาใจหนุ่มที่แอบชอบ หมอพบป่วย สิบสี่ โรคพร้อมกัน สุดยื้อชีวิต แม่ใจแทบขาดลูกสาววัย สิบห้า ลดน้ำหนักเอาใจหนุ่มที่แอบชอบ หลังรู้เขาชอบสาวที่ผอมกว่า จุดจบหมดลมหายใจ หมอพบป่วย สิบสี่ โรคพร้อมกัน เป็นเรื่องราวที่ทำให้หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่แทบขาดใจ หลังจากที่เสี่ยวหลิงนามสมมุติ เด็กสาววัย สิบห้า ปี อาศัยในเมือง ตงกวน มณฑลกวางตุ้ง ทางภาคใต้ของประเทศจีน ที่เสียชีวิตน่าสะเทือนใจ หลังจากที่เธอลดน้ำหนัก อดอาหารแบบเร่งรัด เพื่อเอาชนะใจผู้ชายที่แอบชอบ ทำให้น้ำหนักตัวเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวจากน้ำหนักปกติของเด็กหญิงในวัยเดียวกัน ร่างกายผอมซูบ มีเพียงหนังหุ้มกระดูก หมดลมหายใจไปในสภาพสุดน่าเวทนา โดยเว็บไซต์ South China Morning Post ได้รายงานข่าวว่าเมื่อช่วงเทศกาลตรุษจีนในเดือนมกราคมที่ผ่านมา เสี่ยวหลิงได้ไปแอบชอบหนุ่มคนหนึ่ง แต่เขาดันไปชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ผอมกว่าเธอ เธอจึงตัดสินใจเริ่มลดน้ำหนักอย่างจริงจัง ด้วยการดื่มเพียงน้ำเปล่า หลังจากขาดอาหารเป็นเวลา ห้าสิบ วัน ในช่วงกลางเดือนมีนาคม สภาพร่างกายของเสี่ยวหลิงย่ำแย่ลงอย่างมาก โดยตอนแรกพ่อแม่คิดว่าลูกกำลังเข้าสู่วัยแรกรุ่น ลดน้ำหนักก็คงจะอยู่เพียงระยะหนึ่ง แต่เมื่อเห็นว่าร่างกายของลูกสาวผอมลงเรื่อยๆ แม่จึงพยายามทุกวิถีทาง ที่แม้แต่ร้องขอหรือข่มขู่ แต่มันก็ไม่ได้ผล ทุกครั้งที่พ่อแม่บังคับ พาไปโรงพยาบาล เสี่ยวหลิงจะต่อต้านอย่างรุนแรง พยายามกระโดดออกจากรถที่กำลังวิ่งอยู่หลายครั้ง ตีหัวตัวเองด้วยฝักบัว พยายามกระโดดออกจากหน้าต่างชั้นบน แต่พ่อแม่ก็พยายามจนพาเธอกลับไปคลินิกเอกชนได้สำเร็จ และลูกสาวของพวกเขาก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอะนอเร็กเซีย เนอร์โวซาหรือโรคคลั่งผอม ต่อมาเสี่ยวหลิงถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการหมดสติ แพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายของเธอโดยละเอียด พบว่าเด็กหญิงอายุ สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แต่น้ำหนักเพียง ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมเท่านั้น และยังพบโรคถึง สิบสี่ โรค เช่น โรคกลัวอ้วน โรคโลหิตจางรุนแรง และสมองฝ่อเป็นต้น อวัยวะภายในร่างกายล้วนได้รับความเสียหายและล้มเหลวไปแล้วบางส่วน เสี่ยวหลิงไม่สามารถหายใจด้วยตัวเอง มีเลือดออกมาตามมุมปาก รูม่านตาไม่ตอบสนองตามปกติ และก้านสมองได้รับความเสียหาย เมื่อพาเธอไปทำทีซีสแกน แพทย์ต่างตกใจ เมื่อพบว่าตัวเธอเบาราวกับผ้าห่ม ผ้าฝ้าย พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว แต่ละนิ้วแรงๆ เพราะกลัวกระดูกของเธอจะเสียหาย หลังจากปรึกษากับแผนกโลหิตวิทยาและมะเร็งวิทยา แพทย์สรุปว่าเสี่ยวหลิงมีความผิดปกติของระบบเมตาบอลิซึม ซึ่งเกิดจากการขาดสารอาหารอย่างรุนแรง และสมองถูกทำลายอย่างรุนแรง เนื่องจากขาดสารอาหารเป็นเวลานาน และเลือดไปเลี้ยงไม่พอ สมองจะสูญเสียการทำงาน โรงพยาบาลพยายามรักษาและยื้อชีวิตมากกว่า ยี่สิบ วันในห้อง ไอ ซี ยู แต่อาการของเธอกลับแย่ลง พ่อแม่ของเสี่ยวหลิงก็ต้องตัดใจปล่อยลูกสาวอันเป็นที่รักของพวกเขาไปตลอดกาล หลังจากเรื่องราวของเสี่ยวหลิงเผยแพร่ออกไป ทำให้ชาวเน็ตจีนจำนวนมากต้องเสียน้ำตา พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมหลายคนถึงยึดถือว่ารูปร่างผอมบางเป็นข้อกำหนดมาตรฐานความงามสำหรับเด็กผู้หญิง เราต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง สวยทุกคนในแบบของตัวเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ